วันที่ 7 กรกฎาคม 2568 ว่าที่ร้อยตรี สำรวยนกงาม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 พร้อมด้วยนายทวีสอนคำเสน ว่าที่ร้อยตรีหญิงชนาทิพย์ ผลวาวแวว นายมานะชัยโชติ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ดำเนินการประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ครั้งที่ 4/2568 เพื่อแจ้งนโยบายและติดตามผลการดำเนินงาน รวมถึงแจ้งข้อราชการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานให้ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรในสังกัดทราบ พร้อมกำชับเกี่ยวกับความปลอดภัยภายในสถานศึกษา รวมถึงมอบเกียรติบัตร โล่รางวัล ให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา รองผู้บริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการกลุ่มหน่วย ศึกษานิเทศ ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด เข้าร่วมประชุมณ ห้องประชุมจตุรมิตร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3